ให้จะลาก็ลาเถอะให้จะเนี่ยเราก็สู้กันต่อไปใช่ไหมเฮีย
ชีวิตหมอลำ ไปโอเคครับ
เราไม่ปล่อยให้เรานั่นหรอกนะเราต้องเจ๋งสิ
ถูกต้องลุย
สองพลังขนาดนี้
เกิดการโยกย้ายศิลปินจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปยังสาวน้อยลำเพลินโชว์สิมีไผแน่พี่น้องมาเบิ่งกัน เห็นภาพนี้แล้ว ชื่นใจกับอีหล่าน้อย ได้รับความต้อนรับความอบอุ่นจากพ่อแม่ทางกทมพ่อโจอีหล่า วัดศิวดลอ๋อมแอมนัทสุรศักดิ์มาร่วมงานครบรอบ 11 ปี FM 90 ลูกทุ่งรักไทย ศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทย คอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์อนุสาวรีย์ชัยน้องเบียร์วิภานันท์เกิดมาบ่เคยได้มาไล่หนักป่านนี้จักเทีย สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้องพบพ้อกับผู้ใหญ่ Niyomwee Jo1 คือเก่านะครับมื้อนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเมื่อวานนี่แหมโอ้ยเห็นภาพนี้แล้วก็ภูมิอกภูมิใจนำอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะพ่อแม่ทางกทมก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีพี่น้องพุ่นน่ะว่านายกรัฐมนตรีลงจากรถเอารถพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาพุ่นน่ะมีฮอดอารักขาสุดยอดนะครับอีหลาก็สิเป็นจังซี่มาตั้งแต่ที่แรกเนาะเฮาสิเห็นภาพนี้อยู่ตลอดนะครับบ่ว่าสิไปทำการแสดงหม่องใดก็สิเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องพ่อแม่ให้การต้อนรับอีหลาตั้งแต่มื้อแรก จนว่าฮอดซุมื้อนี้พี่น้องแม่นบ่เด็กน้อยมีบุญบารมีสูงเราเฮ็ดบุญมาหลายน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเมื่อวานครับมีพ่อโจมีพี่วัดนางเอกออมแอมแล้วก็พี่นัทสุรศักดิ์เนาะเพิ่นก็ได้มาร่วมงานนี่แหละครับครบรอบ 11 ปี ลูกทุ่งรักไทยนี่แหละครับ FM 90 เนาะศิลปินทั่วภาคเมืองไทยก็มาหลากหลายค่ายนะฮะศิลปินยูกิก็มาได้ครับเมื่อวานเห็นถ่ายรูปว่าน้องหญิงอยู่นะฮะจังพี่ตั๊กแตนจังสี่ก็มาได้ย่องน้องหญิงแล้วโอ้ยงามเนาะน้องหญิงพุ่นเด้อันนี้ก็ต้องขอบบุญขอบคุณไปทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนะฮะทางบอสโจก็ยังได้มาโปรโมทหนังค่ายอ้อยเลยครับเมื่อวานนี่ครับพ่อใหญ่เหย้าเนาะยิ่งใหญ่อีหลีนะฮะหนังค่ายอ้อฮอดกรุงเทพแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้โปรโมทฮอดพุ่นแล้วบัดอนุสาวรีย์ชัยแล้วเมื่อวานยืนเลี้ยงแถวซ้ายไล่พี่น้องเบิ่งคนเอาพี่น้องมาให้กำลังอกกำลังใจป๊าดสุดยอดเลยพี่น้องอีหลาขึ้นเวทีใดก็ได้ทิปได้รางวัลคือเก่าพี่น้องบ่แม่นว่าสิขึ้นแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่มาขึ้นลูกทุ่งรักไทยนี่ก็โอ้ยพี่น้องเบิ่งเอาแฟนคลับแฟน FC ให้ทิปให้มาไล่แม่จนล้นไม้ล้นมือพี่น้องเอ้ยได้ฮอดตุ๊กตาเนาะแรงเกินต้านอีหลีเนาะพี่น้องน้องอุ๋งอิ๋งนี่เธอสร้างผลงานข้องใจแฟนๆอย่างเหนียวแน่นนะฮะบ่ว่าสิไปแห่งหนตำบลใดก็สิเป็นจังซี่แหละพี่น้องเดินสายทั้งร้องทั้งล่ำน้ำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะรับบทหนังค่ายอ้อจังซี่แม่นบ่พี่น้องร้องเพลงประกอบเพชรชาวดินเฮาจังคอยถ้าฟังเนาะพี่น้องในภาพยนตร์ค่ายอ้อแล้วก็ที่แน่ๆนะฮะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ปิดฤดูกาลวันที่ 28 มิถุนายนที่จะถึงนี้เด้อพี่น้องเด้อที่บ้านแพงสถานที่เก่าว่าซั่นบ่โจว่าโรงเรียนหม่องเก่าน่ะพี่น้องทางพ่อกันชัยก็รวบรวมนะฮะเดี๋ยวนี้ก็ได้700,000แล้วพี่น้องส่วนสิฮอดมือปิดวงก็ได้เป็นล้านพอดีเนาะยังได้ก็ถึงแน่นอนเนาะพี่น้องเอากำลังใจซอยด่วนเลยพี่น้องเกิดหยังขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีการโยกย้ายศิลปินไปวงสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้องสิมีไผได้ไปแน่ ก็มีพระเอกวัดศิวดลนะฮะน้องมานะเพชรบ้านแพงนัทสุรศักดิ์แล้วก็นนท์ชานนท์นะฮะ4คนนี่พี่น้องผู้ใดสิได้ไปแน่มาวิเคราะห์ซอยกันพี่น้องแต่ว่าทางพระเอกวัดนี่อาจจะได้ไปเป็นผู้นำวงเนาะผู้จัดการผู้นำวงไปจังซั่นล่ะพี่น้องแทนท็อปธนาชัยเนาะอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้แม่นบ่พี่น้องเพราะว่าพระเอกวัดนี่เป็นพระเอกคู่ขวัญของบอสเลยล่ะตั้งแต่เริ่มต้นมาเนาะเฮาก็สิเห็นอยู่แล้วก็เป็นพระเอกนิสัยดีนะฮะขยันบ่เคยลาเคยขาดสำหรับพระเอกวัดเสียงดีหน้าตาดีนะครับจังน้องมานะทีมงานปลาลูกคอกถ้าน้องมานะไปแล้วก็สิเหลือผู้เดียวทีมงานปลาลูกคอกก็สิเหลือแต่น้องแบมผู้เดียวได้อบัดนี้อยู่กับอีหล่าน้อยลงน้อยลงพี่น้องจังน้องมานะจังซี่ก็มีความพยายามนะฮะน้องขยันซ้อมขยันฝึกฝนแล้วก็แม่ยกพ่อยกก็หลายเด้อครับน้องมานะนี่แล้วก็มีนัทสุรศักดิ์นำอีกเนาะอันนี้ก็เสียงดีหน้าตาดีนะครับพระเอกนัทนี่แต่ก่อนเราก็มาอยู่นี่ล่ะบัดนี้เราก็เที่ยวไปอัดแผ่นอัดหยังของเราเนาะบัดนี้ก็กลับมาอยู่เป็นทางการแล้วแต่ว่าบอสโจที่ส่งไปทางสาวน้อยสองนะฮะนนท์ชนนท์นี่ก็จักสิได้ไปบ่ได้ไปหรือสิขึ้นแทนวัดก็ได้นะฮะคันพระเอกวัดไปอยู่วงสองนนท์นี่อาจจะขึ้นเป็นพระเอกอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้แต่ว่าบอสโจเคาะมาแล้วนะฮะจนว่าพระเอกวัดว่าหวยคือออกข่อยเนาะบัดนี้ฮิว่าซั่น ทางน้องมานะก็อีหลีบ่ครับพ่อว่าซั่นทางนัทสุรศักดิ์ก็ฮะอีหลีติครับว่าซั่นทางนนท์ชานนท์ก็ อีหยังเนาะแม่นอีหลีติครับว่าซั่นนั่นเห็นบ่พี่น้องวิเคราะห์เบิ่งเอาผู้ใดสิได้ไปแน่วงสองนะครับมีการโยกย้ายนะฮะทางบอสโจยมนินทร์นะฮะเราก็ได้ออกมาโพสต์แล้วพี่น้องเราว่าจังไดนายกโจบ่ให้เจ้าภาพคิดหยังหลายดอกครับว่าซั่นมันก็แค่ปรับเปลี่ยนครม.บื้ยวันรัฐมนตรีพี่น้องของนักการเมืองนั่นแหละครับว่าซั่นตอนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพิ่นโชว์บ่น่าเป็นห่วงครับบ่มีปัญหาครับพร้อมเปิดรับรุ่นใหม่สู่เพชรบ้านแพงครับธรรมดาการบริหารสองประเทศเนาะครับเนาะบื้ยสองประเทศวันนี้ทั้งมวลทั้งเมื่อยว่าซั่นละว่าแต่ก็บ่ได้คิดหยังหลายนะฮะคิดแค่ว่าเราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เขาสั่งเรามาให้เป็นแบบนี้ว่าซั่นทางบอสโจว่าพี่น้องหลังจากปรับเปลี่ยนครม.รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเต้ยเสด็จแล้วผมก็ขอพักผ่อนก่อนพี่น้องว่าซั่นนั่นแหละฮะเราก็บอกว่าเจ้าภาพอย่าเป็นห่วงเด้อนะครับการปรับเปลี่ยนนี่ปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีเนาะครับเนาะโอ้ยได้พระเอกวัดไปได้นัดไปได้น้องมานะไปกับโอ้โพดแล้วพี่น้องแม่นบ่สุดยอดนะครับบัดนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงสิได้ไผมาแล้วบัดนี้พี่น้องเพิ่นก็เปิดรับใหม่เด้อพี่น้องเด้อนะฮะกำลังปรับเปลี่ยนสายงานเนาะเฮ็ดให้มันดีขึ้นล่ะครับบอสโจเราก็ยังเคยเว้าไว้ว่าตั้งแต่กี้มีไม้อัดแผ่นเดียวจากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ก็ผ่านมาได้ว่าซั่นเจิดจรัสจนถึงซุมื้อนี้คายอ้อเด้แล้วว่าบัดนี้ทางเสี่ยนนท์แม่พี่น้องโพดแม่ได้ยินแบบนี้ผมก็สำบายใจแล้วครับว่าซั่นลำเพิ่นโชว์ปีหน้าปังแน่นอนฟันธงเลยครับบอสโจเลยมาคอมเมนต์ว่าห่วยคือวางซั่นเฮาคือบ่ทันได้เว้าหยังว่าซั่นสรุปแล้วก็สิบ่ผิดแปลกจากนี่ดอกเนาะพี่น้องแม่นบ่ 3-4 คนนี่ล่ะพี่น้องสิได้ไปอยู่สาวน้อยลำเพิ่นโชว์เนาะเฮาจังติดตามข่าวเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าก็ 90% นั่นล่ะทางนี้ไปเพราะว่าบอสโจ เคาะแล้วนะฮะเอาพี่น้องบ้านนี่สิพาพี่น้องมาเบิ่งน้องเบียร์เนาะน้องเบียร์กับอาจารย์บาทนี่ละพี่น้องเอ้ยเราบ่เคยได้มาไล่หนักปานนี้จักเที่ยแล้วว่า ส่วนมากก็เป็นเงินเป็นแนวอยู่แนวกินเนาะมันก็บ่หนักแม่นบ่พี่น้องอันนี้เราได้อิฐแม่พี่น้องได้แก่ฮอดใส่รถหกล้อมาบ่หนักจังได๋ <laughs> มันคล่องคอบ่ได้เด้ <laughs> สุดยอดนะฮะแล้วก็อยากเว้าแนวหนึงอยู่ครับน้องเบียร์นี่เราเป็นคนฉลาดเด้ครับเรารู้จักไปคบผู้หลักผู้ใหญ่จังซี่แหมจังพ่อกันชัยจังซี่เห็นบ่ก็ขอคำแนะนำเพิ่นก็ให้โอกาสในการเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังนี่แหละพี่น้องพ่อใหญ่กันชัยพาเฮ็ดคลิปเนาะสร้างรายได้ไปอีกส่วนหนึ่งแม่นบ่พี่น้องแล้วก็อีหลาเบียร์นี่ก็ฮักน้องอิงนี่ด้วยความจริงใจนะฮะตั้งแต่ที่แรกมาเลยเฮาก็สิเห็นนะฮะบ่ว่าน้องสิไปไสน้องเบียร์ก็สิไปถ่ายเอาน้องเพราะว่ายอดวิวได้เด้เพราะว่าสรุปแล้วก็น้องแล่นหาแสงซะเนาะมันก็ต้องเกาะแสงอยู่แล้วแม่นบ่พี่น้องจังพ่อโจพ่อใหญ่กันชัยน้องหญิงสิเพิ่นมีแสงอยู่แล้วน้องก็เข้าไปถึกทางจังซี่ล่ะพี่น้องคิดดีทำดีมีแต่สิ่งดีๆตอบแทนมานะฮะอย่าให้แสงแล่นหาเจ้าของเจ้าของต้องแล่นหาแสงแม่นบ่พี่น้องเพิ่นมีแสงหลายอยู่แล้วอีหลาก็ไปได้แสงกับเพิ่นมาอีหลาก็เริ่มสิมีแสงมีสีมีสันขึ้นมาเด้เดี๋ยวนี้คนก็จักหลายแม่นบ่ล่ะจังแฟนคลับแฟน FC แม่ฮักพ่อฮักน้องหญิงสิก็โอนมาไล่น้ำใจให้อีหลาเห็นบ่มาไล่หนักที่สุดในรอบปีก็คืออิฐบล็อกนั่นล่ะพี่น้องเนาะ 2,800 ก้อนพุ่นน่ะทั้งเพิ่นโอนเงินมาอีกทั้งเพิ่นซื้อเสาให้ก็พ้องกันจักมันอีหยังในหลายอย่างก็ยังว่ามีแต่แนวดีๆก็ยังว่าคิดดีทำดีมีแต่สิ่งดีๆตอบแทนมาก็ยังว่าน้องหญิงไปไสไปน้ำเลยพ่อใหญ่การใช้ไปไสก็ไปน้ำเล่าโลดนะฮะน้องเบียร์เราเป็นคนอารมณ์ดีนะครับสร้างคอนเทนต์สนุกสนานนะฮะพี่น้องก็ได้หัวได้ซื่นได้เมื่อนน้ำเล่าแม่นบ่พี่น้องเอกลักษณ์ของเราก็คือเหี่ยวแตกบ่อาบน้ำแน่จังซี่เห็นบ่นี่คนจะจดจำหม่องนี้ได้นะครับก็เอิ้นว่ามีตัวตนว่านั่นไปน้องสร้างตัวตนเจ้าของได้แล้วต่อไปก็จะเลื่อนเด้ออีหล่าเด้อน้องเบียร์นี่ก็ขอบบุญขอบคุณมายังแฟนคลับแฟน FC เนาะขอบคุณจังพ่อโจจังพ่อกันชัยน้องหญิงจังซี่น้องก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆนะฮะมีบุญต่อกันมันจังได้อยู่ส่งกันตัวพี่น้องคนเฮาถ้าชาติปางก่อนพุ่นละพี่น้องเคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันมาจังได้มาพบมาพ้อกันในชาตินี้นะฮะพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่แล้วก็เบิ่งคลิปน้องเบียร์เราสิเว้าหยังกับพี่กับน้องแล้วก็สิอำลาพาจากพี่น้องไปเลยนะครับในคลิปนี้นะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์พ่อใหญ่ Niyomwee Jo1 ในเด้อพี่น้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเดินทางไปไสให้ปลอดภัยทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องนอนหลับฝันดีสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ
หนูจะเป็นคนเบาหน่อย
แม่น
เรียบร้อยจังหน่อยดิแต่พอเรามาทำ YouTube เราต้องสร้างเอกลักษณ์ให้ทุกคนจดจำเราอะไรอย่างเงี้ย
แม่น
เราต้อง เขาต้องหาตัวตนของเจ้าของค่ะนะบอกว่า
ยังไงคือคอนเทนต์
เราต้องหาคอนเทนต์
การสร้างคอนเทนต์เพื่อที่จะให้คนจดจำว่าอ๋อคุณทำแบบนี้คุณสร้างตัวตนมาแบบนี้เราก็จะจดจำคุณให้เป็นแบบนี้
ใช่ อะไร มันอาจจะมีคำที่ไม่เข้าหูทุกคนบ้างอาจจะมีคำจังไรแน่ทะลึ่งแน่
ใช่ ใช่
ทุกคนก็ไม่ต้องไปคิดมากจริงๆหนูก็เป็นคนแบบนั้นจริงๆนั่นแหละ
บ่แม่น
ให้ทุกคนได้ม่วนพี่น้องเออให้ทุกคนได้ม่วน
ใช่
ทุกคนได้หนูไม่ต้องการอะไรเลยต้องการแค่ทุกคนแบบมีความสุขกับคลิปที่พวกหนูทำ
enjoy
enjoy ไม่ต้องซีเรียสมากทุกคน
แม่นครับ
คือจังแบบมูเจ้ามาเบิงข่อยนะฮานทำมูเจ้าว่าอุ้ยอีหลาคือเสียงดีแท้หนูไม่ค่อยตื่นเต้นหรือไม่ค่อยอะไรแต่ถ้ามูเจ้ามาแบบโอ้ยข่อยเบิ่งคลิปเจ้าอยู่เจ้าเยี่ยวแต่ข่อยหัวมาสั่นเลยสิละเออ
เออนั่นล่ะ
ข่อยมัก
นั่นแหละ
ข่อยมักแบบนี้